มอญนี่โยก โยกตามจังหวะ
อุ้ย
น้อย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 
อ๋อ ที่เห็นเขาเดินโยกโยกกันนี่คือเป็นประเพณีเขาใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย มอญโยกแล้วเนี่ยดอกขา ดอกขาให้ส้นเตะตูดไว้ เนี่ยดอกขา
ผลมันไม่ลำบากแย่นะเดินไป่โยกไป
แต เวลากูดอกไม่โดนขาไม่โดนไข่กูเอง มอญนี่ต้องดอก
แล้วเวลายืนล่ะ
เวลายืนนี่โยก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  โยกนี่มันเขย่า โยกมึงเขย่านี่เดี๋ยวก็ลากดินเลยโยกโยกเนี่ยโยก
ก็ไม่เคยอะ
โยกเนี่ยโยกเนี่ย นิ่งนองไงในหนีหน่อยนี่หน่อย ไม่ มันเกินไปนี่นิดเดียวแหมมึงเลื้อยเป็นงูไปเลย
มันต้องเยอะเกินเหรอ
ทีนี้พอโยกแล้วต้องพูด
อ๋ออย่างแบบนี้ใช่ไหม
อันนี้น้อยน้อยหน่อยน้อยน้อย
อ๋อ เริ่มได้แล้วเว้ยเริ่มได้แล้วอ่ะเอ้ย
พอเดินโยกแบบมอญได้ต้องพูดมอญให้ได้ มอญกับไทยเหมือนกันมอญนี่พูดเสียงออกจากลำคอมอญนี่ขึ้นต้นอ๋อก่อนอ๋อ ฉันเป็นมอญอยู่เมืองปทุมธานีอ๋อที่อ๋อที่
อ๋อ
บ้า
อะไร
อ๋อหาแรงๆอย่างนั้นอ๋อช้าช้าเย็นเย็นอ๋อฉันเป็นมอญ
โอ
ตาม้ไปตามไป
เสียงแห้ง
อ๋อฉันเป็นคนมอญจากปทุมธานีอยู่ปทุมธานี
อ๋อ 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 อย่างเงี้ยไหม
ชิบหายเลย ภูมิใจมากอ๋อ
มันต้องค่อยๆเป็นไปดิ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
ฉันเป็นชาวมอญ
ฉันเป็นชาวมอญ
พูดมอญ
พอเหมือนนะ
เดินมอญต้องร้องเพลงมอญ
ร้องเพลงมอญเหรอ
โอละนายนายเอ้ยมาข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย
เฮ้ยพอได้นี่พอได้ อาจารย์เคยสอนนะนี่
โอละนาโยกไปโอละนายนายเอ้ยเตะเอ้ยเดินไปก็ดีนายเอ้ย
แชร์แวบกระโปรงเทงโปงแชร์แวบแชร์แวบ กระโปรงเทงโปง
แชร์แฟบกระโปรงแชร์แฟบแชร์แฟบแชร์แฟบกระโปรงแชร์แฟบ
เดี๋ยว
มอนสักผ้า
ไม่เอาสิร้องเป็นเรื่องเป็นราวเอาดีๆต้องเปลี่ยนชื่อด้วย